ผมมาวันนี้ทุกคนก็อยู่ในเกม Green Hell นะครับ นรกสีเขียวอีกแล้วนะครับผมมา chapter ที่หนึ่งเริ่มได้ ก็ต่อจาก part ที่แล้วนะครับ ที่ผมวิ่งวิ่งหนีจากคนป่านะครับ แล้วก็ตกจากน้ำตกลงมาในแม่น้ำแห่งนี้นะครับ แล้วก็เกยตื้นขึ้นมาฟื้นขึ้นมาอีกที ก็ตามสภาพนะครับ มีอาเมียภรรยาสุดที่รักของเราถูกหายตัวไปนะครับ ลักพาตัวไป
Hello? Can anyone hear me?
ฮัลโหล มีใครได้ยินไหม
I had an accident.
ผมเกิดอุบัติเหตุ
I don't know what happened.
ผมไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น
Please,
ช่วยด้วย
help?
ฮัลโหลเปลี่ยน
Over.
ไม่มีครับ ไม่มีเสียงตอบรับจากหมายเลขที่ท่านเรียก
Fuck.
<laughs> กรุณาเติมเงินด้วยค่ะ โอเคครับ ตามนี้ ก็ผมไปดูคนอื่นเขาเอ่อก็เล่นมานะครับ ก็ผมพอรู้วิธีการคราฟของอะไรบ้างแล้วนะครับ พอมีพื้นฐานอยู่บ้าง โอเค มาเริ่มกันเลย อันดับแรกครับ หาทรัพยากรก่อนนะครับ ตอนนี้เรามีกล้วยอยู่สองลูกนะครับ ในกระเป๋า แล้วก็ทำการทำการเอ่อแยกหินนะครับ ให้เป็นหินเล็กนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเอาหินใหญ่ใส่กระเป๋ามันก็คงจะหนักเกินไปนะ <laughs> แต่ความจริงมันทำไม่ได้หรอกนะ ผมพูดไปงั้นแหละ อ่า อีกหินก้อนนึง เก็บมาปุ๊บ โอเคครับ ตอนนี้เรามีประมาณสิบสองก้อนในกระเป๋าแล้ว เดี๋ยวทำการคราฟนะครับ เอามาประดิษฐ์กันนะครับ เอาหินสองก้อนมากระเทาะลงเป็นมีดหินยุคหินนะครับ <laughs> มีดหินยุคหินอะไรมึงวะ โอเคครับ ตอนนี้เราได้มีดหินแล้ว เสร็จแล้วเราก็จะหากิ่งไม้นะครับ เพื่อเอามาทำเป็น เอ่อ ขวานหิน อ่า ใช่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 ปึ๊บ ตัดไม้ก่อน เรื่องตัดไม้นี่ขอให้บอก ถอนรากถอนโคน เรียบร้อยแล้วครับ โอเคครับ โอเค จากนั้นก็เก็บมา อ่า ได้แล้ว จากนั้นก็เราจะก็จะประดิษฐ์มันกันนะครับ โดยการเอาไม้ครับ มาประดิษฐ์ แล้วก็เอาหินใส่ลงเข้าไปปุ๊บ ก็จะเป็นขวานหินนะครับ เย้ เรียบร้อย อืม มันช่างดูดีซะเหลือเกิน นะครับผม เดี๋ยวลองหาพื้นที่รอบๆก่อนนะครับ ว่าเราจะเจออะไรหรือเปล่า ครับ ไม่มี อืม ใช่ ไม่มี มีลูกมะพร้าวให้เก็บไหม ไม่มีครับ โอเค ยังไม่มีก็ยังไม่มีวะ ตอนนี้สุขภาพจิตของเราก็ยังเต็มอยู่นะครับ แร่ธาตุในตัวเราก็ยังโอเค ยังไม่มีอะไรต้องน่ากังวลมาก แต่ต่อจากนี้เนี่ยแหละ <laughs> จะน่ากังวลมากยิ่งขึ้น โอเคครับ เก็บเถาวัลย์มา ของมันจำเป็นนะครับ เราต้องมี เฮ้ย เราจะทำขวานหินดีกว่า เอ้ย หอก หอก หอกหิน อ่า ตัดต้นไม้ก่อน เราต้องการไม้ที่เป็นด้ามยาวนะครับ อ่า เรียบร้อยแล้ว เสร็จแล้วปุ๊บ ก็ทำการ เฮ้ย วางก่อน อย่าเพิ่งเก็บ <laughs> ประดิษฐ์ อ่า ประดิษฐ์ปุ๊บ เราก็จะเอาคมหินที่เราทำการกระเทาะไปเมื่อตะกี้นี้ เอามาทำ เอามาเป็นร้อยเชือก หรือเอาเถาวัลย์มาทำเป็นเชือกนะครับ ประดิษฐ์ขึ้นมาก็จะกลายเป็นหอกยุคหินนั่นเอง โอเคครับ เรียบร้อย งอ สุดยอด โอเคครับ เราจะออกเดินทางกันต่อ ตอนนี้เราก็ตามทางไปนะครับ ทิศเหนือ อยู่ข้างหน้า โอเคครับ ไปลุยกันเลย เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว ลืมครับ เออ เรามียัง ยังคราฟนี่ได้อีกนะ เป็นขวานหินแบบชนิดพิเศษนะครับ โดยใช้หินอัคนีนั่นเองนะครับ แต่อันนี้ต้องใช้เชือกด้วยนะครับ แต่ถ้าเป็นหิน หิน เอ่อ หินอีกอัน ไอ้ขวานหินอีกอันนึงอ่ะ จะไม่ใช้เชือกเนี่ยเห็นไหม อันนี้จะไม่ใช้เชือก อันนี้ขวานหินธรรมดา แต่นี่เป็นขวานหินอัคนี ก็จะมีความหนาประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่อันนี้จะมีความหนาแค่ สิบสามเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง ก็คือขวานหินอันเนี้ย ขวานหินอัคนีจะมีความหนาที่มากกว่านั่นเองนะครับ โอเค เราก็จะสำรวจพื้นที่โดยรอบก่อน สาเหตุที่เราเดินป่านั้น เราต้องระวังเป็นมากพิเศษก็คือพวกสัตว์มีพิษที่ร้ายแรงครับ อย่างเช่นงู แมงมุม หรือตะขาบนั่นเองนะครับ ต้องระวังไว้ เพราะเราจะประมาทไม่ได้เลยนะครับผม เอ้ย อันนี้ใบ ใบไอเนี่ยใช่ไหม ชื่อใบอะไรนะ นี่ไง โมลิเนเลีย ใช่ครับ ใบที่ยาวเหมาะสำหรับ เหมาะสำหรับมาใช้ทำผ้าพันแผล อ่า ที่พาที่เราเอามาทำแผลเราตอนที่เราตกเขาใช่ไหม อ่า ใช่ใช่ <laughs> คุยคนเดียวก็ยังทำได้วะ โอเคครับ ได้แล้ว อ่า นี่เจอแล้ว โอเคครับ เก็บมา เป็นสิ่งที่จำเป็นมาก อ่า โอเคครับ ได้แล้ว ประกอบใหม่ได้ครับ เราเก็บหินอะไรมาเยอะ ไปดิดเลย แล้วก็เอาหินที่เราเก็บไปนั้นมาทำเป็นขวานเพิ่ม อ่า ได้แล้ว โอเคครับ ไม่ยาก ตรงนี้มีนกนี่หว่า เอ้ย ทำมีดก่อน เออ ลืมลืมลืม อ่ะ ประดิษฐ์มาเป็นคมมีด โอเค ได้แล้ว แล้วก็ทำการ แล่นกดีกว่า เก็บมา เอามาแล่นกอะ แล่เนื้อ อ่า ได้เนื้อนกมาแล้ว โอเค เดี๋ยวจะไปเก็บไว้ก่อนนะครับ เราจะทำการย่างกินโดยการจุดไฟก่อน มูลสัตว์เก็บมาก่อน มูลสัตว์ผมเคยอ่านในหนังสือการ์ตูนอะว่า เอ้ย เจอลูกมะพร้าวแล้ว นี่ไง เอ็ดเค มีอีกปะเอ้ย มีอีกหลายลูกเลย เฮ้ย เจ๋ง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  เฮ้ย เจอแล้ว เจอแล้ว ฟึบ อ่า ล่วงแล้ว โอเค อุ้ย ไม่ใช่ <laughs> จะขว้างทำไมวะ จะเก็บ เออ โอเค เก็บมา อ่า โอเค เก็บมาครับ เก็บมา โอเค อีกลูกนึงเมื่อกี้เห็นอยู่บนต้นไม้อีก อีกลูกนึง อ่า โอเค เล็งสวยๆ โอเค ไป ล่วง อู้ อ้าว เฮ้ย มันค้าง ไอ้เหี้ย ค้าง เอาไหม เก็บไหม เก็บไหม เหี้ย เอ้ย ค้าง เหี้ย บั๊ก โอ้โห บั๊กครับ คุณผู้ชม เรียบร้อยครับ เอ้ย มึงจะบั๊กไม่ได้ อื้อหือ ล่วงมาดิ ไอ้เหี้ย ไอ้ล่วงมาไม่ล่วงแล้ว อื้อหือ โอ้โห เสียดายว่ะ เชี่ยบั๊ก <laughs> เอ้ย ครับ มันค้างอย่างนั้นนะครับ ไม่ล่วงเลย เออ ไม่เป็นไร เราได้สี่ลูกก็โอเคแล้ว แต่เรายังไม่กินตอนนี้นะครับ เพราะว่าตอนนี้เรายังมีพลังงานเหลืออยู่ โอเค ถึงที่แคมป์พักแล้ว เดี๋ยวเราทำการก่อไฟดีกว่านะ อ่า เอาเป็นตรงนี้แล้วกันเนาะ เร็วเท่าไหร่ยิ่งดีนะครับ ใส่ไม้ให้ไปหมด อืม ผมต้องสร้างบ้านมั้ง ใช่ไหม อ่า ใช่ น่าจะใช่แหละ มีให้เราเลือกหลายแบบนะครับ จะเอาแบบไหนก็ได้ ผมเอาแบบนี้แล้วกันเนาะ เพราะว่ามันใช้ทรัพยากรน้อย นะครับ ใช้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ โอเค แต่ก่อนอื่นเราต้องไปหาไม้เพิ่มแล้ว เออ ตัดไม้เพิ่มเอา กิ่งไม้ยาว เอ้ย เรามีเนื้อนี่หว่าที่ตากแห้ง เออ ใช่ใช่ เนื้อ เนื้อ เรามีเนื้อในกระเป๋า นี่ไง โอเคครับ ตากแห้งไว้ เดี๋ยวเนื้อมันจะเน่านะ อันนี้ก็มะพร้าว ยังมีน้ำข้างในอยู่ เราสามารถดื่มได้ แต่เราจะไม่ดื่มตอนนี้แล้วกัน เพราะว่าน้ำเรายังอยู่ ยังเหลืออยู่ ใส่ไป แล้วก็เอาใบปาล์มมานะครับ ระวังนะครับ ในน้ำอาจจะมีตัวสิ่งมีชีวิต ที่สุดแสนจะอันตรายได้นะครับ ต้องระวัง แล้วก็ตัดใบปาล์มขึ้นมา อ่า เก็บใบปาล์มมาให้หมด เก็บมาปุ๊บ แล้วก็เอาไปทำการสร้างเป็นหลังคานะครับ โอเค เรียบร้อย เดี๋ยวเราทำการกินน้ำซะหน่อย เฮ้ย กินน้ำกับคาร์โบไฮเดรตซะหน่อย มีปิงเกาะ เดี๋ยวนะ มีปิง มีปิง เออ นี่ไง โอ้โห สามตัว ที่ขาล่ะ มีไหม ไม่มี อีกข้างนึง ไม่มี โอเค กินน้ำสักหน่อยเนาะ จะได้ไม่ขาดน้ำ โอเค แล้วก็เราก็เอามะพร้าวนี้มาทำการผ่าครึ่งให้เป็นกะลานะครับ เราสามารถเก็บเนื้อไว้ได้นะครับ เก็บเนื้อไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยกินที่หลัง อ่า เก็บไว้ เก็บไว้ แล้วเราก็เอากะลามะพร้าวมาทำเป็นที่กรองน้ำฝน อ่า มีประโยชน์นะครับ เห็นเปล่า น้ำมะพร้าวสามารถเอามาทำได้หลายอย่างนะครับ อ่า เอาไว้ตรงนี้ โอเค เวลาฝนตกนะ เวลาฝนตกขึ้นมา ฝนก็อยู่ในน้ำกะลามะพร้าว สามารถดื่มมากินได้ โอเคครับ บันทึกเกมไว้ก่อน กด E เพื่อบันทึก บันทึกตรงนี้แล้วกันเนาะ โอเคครับ บันทึกไว้แล้ว เรียบร้อย โอเคครับ เดี๋ยวผมขอนอนพักสักหน่อยแล้วกันเนาะ ต้องทำอะไรเพิ่มอีกไหม เฮ้ย ผมตัดไอ้นี่ก่อนเพิ่มดีกว่า เอ่อ ตัดไม้นี่ก่อน ตัดเพิ่ม ตัดเพิ่ม เพราะว่าต้องการเชื้อเพลิง เราจะได้มีใบไม้แห้ง โอเคครับ ได้เพิ่มแล้ว ในกระเป๋า อ่า นี่ เดี๋ยวอีกหน่อยมันจะเป็นใบไม้แห้งนะครับ อันนี้ก็ประดิษฐ์ซะหน่อย โอเค แล้วก็ก็นอนพักสักหน่อยนะครับ ตอนนี้เราก็เช้าแล้ว โอเค ไหน ตอนนี้เรายังขาดน้ำเพิ่มนะครับ น้ำในกะลามีปะ ดื่ม อ่า มี มี มีน้ำในกะลามะพร้าวนะครับ เรียบร้อย โอเค เดี๋ยวเราจะไปหาเนื้อสัตว์กันก่อนนะครับ โอเคไป เพื่อเอาเนื้อมาทำการย่างกินกันนะครับ เราทำการล่าเนื้อแล้วเอาเนื้อมาตากแห้งไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าตอนนี้ยังไม่มีเชื้อเพลิง หลบหลบแถวนี้หน่อยกันหลบหลบหลบไปไปไป อันนี้เก็บมา โอเคเล็งสวยๆ ขอช็อตเดียวตาย อ่า เรียบร้อย วู้ เย้ แล้วก็แล่เนื้อมันออกมาครับ เนื้อหมูป่า น่ากินมากนะครับ ได้เนื้อแล้ว โอ้เย่ อ้าวแล้วหอกที่เราปาไปเมื่อกี้ไหนวะ เฮ้ย เฮ้ย หอกหายวะ ชิบหายแล้วครับ ไม่มีหอกแล้ว เฮ้ย เออไม่เป็นไร เราคราฟใหม่ได้ แต่เสียดายว่ะเมื่อกี้ เออ มันหายได้ไงวะ อ๋อ อยู่นี่ โถเอ้ย แม่งเอ้ย <laughs> อยู่ในมือเรา เฮ้ย เราต้องไปล้างตัวหน่อยแล้ว ตอนนี้เนื้อตัวเราสกปรกมากครับ ล้างตัวหน่อยครับ เพราะตอนนี้บนตัวเรามีแต่เชื้อโรคนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าเราไม่ล้างตัวเนี่ย ตัวเราก็จะสกปรก แล้วพอตัวเราสกปรกใช่ไหมครับ ถ้าเรามีบาดแผลขึ้นมาตามร่างกาย แผลเราก็จะติดเชื้อได้ง่ายนะครับ ทำให้เราอาจจะตายได้ เพราะฉะนั้นก็ล้างตัวก็เป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับ โอเค เมื่อกี้เราได้เนื้อมาแล้ว แล้วก็มาตากแห้งไว้ก่อน เพราะเดี๋ยวเนื้อมันจะเน่านะครับ ใส่กระเป๋าไว้นาน อ่า ตากไว้ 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 กรอบนอกนุ่มใน เอามาตากไว้ก่อน ไหนวะ ไหนวะ อ้าว หมดแล้วเหรอ มีแค่นี้เหรอ น่าจะมีอีกนะ หมดแล้วครับคุณผู้ชม มีแค่นี้แหละ เดี๋ยวนะ ใบไม้แห้งเราเรียบร้อยยังวะ ยังครับ ยังไม่เป็นใบไม้แห้งเลย เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย ได้แล้วนี่หว่า นี่ไง มีเส้นใย เออ เอ้ย เราเก็บมาตอนไหนวะ ช่างเหอะ <laughs> ไม่สนใจ มีก็ดีแล้ว โอเคครับ เดี๋ยวทำการย่างนะครับ เอ้ย ทำการทำไฟขึ้นมา ใส่ลงไป จุดไฟนั่นเองนะครับ ลูกเสือสไตล์ผมนะครับ ไม่เสียแรงที่เรียนมาตอน ตอนอยู่ประถม โคตรขี้เกียจเดินทางไกลอะ ตอนอยู่มาริวิทย์อะ ใครจำ ใครเคยเดินทางไกลจะรู้ จะรู้สึก อันนี้อ่ะ เก็บมาก่อน เก็บมาสองอันแล้วกัน โอเคครับ แล้วก็วางไว้ ผมต้องไปเก็บเนื้อเพิ่มอีกนะ เพราะว่าเนื้อแค่นี้อาจจะไม่พอครับ โปรตีนเราต้องการเพิ่มด้วยนะครับ อย่างที่บอกไปนะครับ ย้ำแล้วนะครับ ย้ำแล้วย้ำอีก <laughs> น้ำกับโปรตีนเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ แต่น้ำสำคัญมากกว่าโปรตีนนะครับ โอเค ตอนนี้โปรตีนเราก็เหลืออยู่ เหลืออยู่ประมาณ จะใกล้ครึ่งนึงแล้ว เดี๋ยวเราทำการกินเนื้อก่อน สักพักหนึ่ง เราต้องไปหาของเพิ่มนะ เดี๋ยวก่อนนะ สมุดบันทึกเราเขียนอะไรไว้วะ อ่า อันนี้คือ ตัวเราได้เขียนจดบันทึกไว้ครับ ตอนที่มาหมู่บ้านนี้ครั้งแรก อันนี้จากบันทึกอายาปัสกา ช่วยผู้ป่วยมีอาการความความจำเสื่อมดื่มได้เมื่อหมอผีอยู่ด้วยเท่านั้น บ้าเอ้ย นี่มันปลอดภัยไหมนะ ฉันเคยทำแบบนี้มาก่อนหรือเปล่า ขั้นที่หนึ่งจุดไฟใต้หม้อทำพิธี ขั้นที่สองรวบรวมส่วนผสมในใส่ลงหม้อเถาอายาวัสกา กิ่งไม้เถาเติบโตบนต้นไม้ที่หนาแน่นที่สุดในป่า ขั้นที่สามรวบรวมส่วนผสมลงใส่ลงหม้อชาคูน่าใบไม้และผลสีแดงจากพุ่ม ต้มจนเดือดและดื่มโดยใช้ถ้วยทำพิธี นะครับ ตามนี้ โอเคเนื้อสุกแล้วเก็บมา เดี๋ยวเนื้อไหม้ โอเคได้เนื้อแล้ว กินแล้วนะครับ อือหืออร่อย โอเค เต็มหลอด ดื่มน้ำซะหน่อยนะครับ น้ำเริ่มลดแล้ว อือหือ โอเค อู้เรียบร้อย เฮ้ย วิตามินเหรอ เราขาดวิตามินอยู่นะ เราเอาเนื้อไปตากแห้งได้ไหม ได้ไหมอ่ะ เอาเนื้อเนี่ยไปตากแห้งได้ปะ เนื้อสุกแล้วแต่ไปตากแห้งได้ ลองดูนะ ผมยังไม่เคยลองเลย อ๋อไม่ได้ครับ เนื้อมันสุกแล้วมาตากแห้งไม่ได้ ความจริงผมน่าจะย่างแค่เนื้อชิ้นเดียวก็พอแล้ว ไม่รู้ว่ามันจะให้เยอะขนาดนี้ไง ผมเลยฆ่ามันฆ่าเอาเนื้อมาสองอันเผา เพื่อให้มันสุกเลย โอเค ผมจะเดินสำรวจดีกว่าไหม อ่ะเดินสำรวจหน่อย ไปไปไปสำรวจสำรวจ ผมล่าเนื้อเก็บไว้ด้วยดีกว่า โอเคครับ ผมจะล่าเนื้อเก็บไว้ อีกครั้งหนึ่ง ขอ ขอ ขอชีวิตมึงแล้วนะ เฮ้ย ไม่ตาย เชี่ย เฮ้ย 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 ไม่ตาย ไม่ตาย ออกไปนู่นแล้ว ไอ้เหี้ยเอ้ย ของของกู ไอ้เหี้ย เอ้ย ไปไหนแล้ววะ อยู่ไหนแล้ว อ้าว นี่ไงเจอแล้ว โถ มานอนตายตรงนี้นี่เอง ให้พี่วิ่งซะเหนื่อยเลยนะ ได้เนื้อมาแล้วครับ โอเค โอ้โห หนักเลยอะ <laughs> หนักมาก เฮ้ย อันนี้คือ เฮ้ย ใช่ดอกอันนี้ปะ ยาสูบปะ ที่เราอ่าน ที่เราอ่านเจอในบันทึกอะ เฮ้ย ใช่ ยาสูบนี่ไง อุ้ย ขอบคุณมาก <laughs> ต้องขอบคุณหมูป่ามากอะ ที่พาเรามาเจอยาสูบพอดี ผมจะเอาเนื้อไปตากก่อนแล้วกันเนาะ โอเค เนื้อจากในกระเป๋าเรา อยู่ไหนนะนี่ไง วางไว้ก่อน ตากไว้ โอเคครับ น้ำมะพร้าวนี่กินได้เลยมั้ง เออกินไปเถอะ กินไป กินไป โอเค เต็มหลอด โอเคครับ ลงตัว เดี๋ยว โอเค แล้วก็เดี๋ยวเรากะลามะพร้าวมาลองน้ำฝนไว้ โอเค อันนี้ดื่มได้ โอเคตอนเสียงฟ้าร้องแล้ว ฝนใกล้ตกแล้วครับ โอเค เดี๋ยวเราทำการแยกมะพร้าวก่อน เก็บมา อันนี้เก็บไป อย่าเพิ่งกิน ตอนนี้ไอแร่ธาตุในตัวเรากำลังเต็มอยู่ ไม่จำเป็นเราก็ไม่ต้องกินนะครับ โอเค วางไว้ วางไว้ตรงไหน ตรงนี้แล้วกัน เพิ่ม เอาวางไว้ตรงนี้ อ่ะ โอเคครับ มีนะ มีกะลามะพร้าวสี่อัน เดี๋ยวผมไปหามาเพิ่มดีกว่า น่าจะมีเพิ่มอีกแหละ นะ ผมคิดว่าน่าจะมีอยู่อีก มีถั่วเก็บไว้ โอเค กิ่งไม้ยาวเอามาคราฟให้นี่ด้วยกัน เอาหิน เรามีหินนะ เอ้ย มีกระดูกสัตว์เอามาทำ เอามาที่ได้ปะวะ ไม่เคยลอง อ้าว ไม่ได้ ไม่ได้นะคุณผู้ชม มันทำไม่ได้ ไม่เป็นไร อ่า เดี๋ยวผมประดิษฐ์ไอ้นี่ก่อน เอามีดหินก่อน นะครับ ประดิษฐ์ขึ้นมา ได้แล้ว เอาเถาวัลย์มาใส่ไปนะครับ เอาไปทำ เอามาร้อยเชือกระหว่างไม้กับหินมีดนี้ ประดิษฐ์ขึ้นมาก็จะได้หอกนั่นเอง อ่า ตอนนี้มีหอกสองอันแล้ว โอเค ตอนนี้ฟ้าเริ่มใกล้มืดแล้วครับ ไฟเราเริ่มใกล้มอดแล้วเนี่ย ใส่เพิ่มได้ไหม เราเก็บมูลสัตว์มา ไหนนะ นี่ไง อ่ะ เฮ้ย ใส่ได้ นี่ไง ใส่ได้ ใส่ได้ โอเคครับ ใส่ได้ มูลสัตว์จะช่วยเพิ่ม เอ่อ เชื้อเพลิงให้กับไฟนะครับ ทำให้ไฟเราไม่ดับเร็วเกิน โอเค เหลืออะไรอีกนะ เอ้า เฮ้ย นี่ไง หม้อทำพิธีนี่หว่า ใช่ไหม เออ ใช่ใช่ใช่ เรามีหม้อทำพิธีอยู่ตรงนี้ กด M เพื่อดูแผนที่ เอ้ย ไม่ใช่กด M
Hmm. Lambda two.
อืม แลมด้า สองไม่เคยไม่ค่อยคุ้นเคยเลย
Doesn't ring a bell.
อ่า อันนี้น่าจะเป็น อันนี้เป็นจุดที่เรา ตอนที่เราตกจากน้ำตกลงมานะครับ อันนี้เป็นจุดแรกนะครับ แต่ตอนนี้น่าจะเป็นจุดที่เราอยู่นะครับ กระท่อม อันนี้น่าจะเป็นหมู่บ้านที่เราอยู่ตอนนี้ อันนี้น่าจะเป็นจุดหมายของเรานะครับ ใช่ปะ น่าจะใช่มั้ง เออ ผมคิดว่าน่าจะใช่ โอเค แต่ฟ้าเริ่มมืดแล้ว ตอนนี้อุปกรณ์เราพร้อม ยังไม่พร้อมมาก โอเค เดี๋ยวผมพอแค่นี้ก่อน ตอนนี้เราก็สร้าง เอ่อ เอ้ย ลืมสร้างคบเพลิง เดี๋ยวผมสร้างคบเพลิงก่อน เดี๋ยว อ่า พวกหอกอะไรเงี้ย เอาเก็บไว้ก่อน อ่ะ เอาวางไว้ตรงนี้ ผมสร้างคบเพลิงก่อน อ่า แล้วก็เอาเชือกมา นะครับ ได้คบไฟเล็กแล้ว โอเค ได้คบไฟแล้ว จากนั้นก็กด E เพื่อจุด โอเคครับ ฉลาดจริงๆเรา <laughs> โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ตอนนี้ผมก็ทำการสร้างแคมป์เล็กๆน้อยๆได้แล้วนะครับ ก็ลงตัวแล้ว อันนี้แร่ธาตุในตัวเราก็เต็มหมดนะครับ ยังไม่ ยังไม่ขาดเหลืออะไร ก็จะมีไอจุดนอนนะครับ ผิงกระท่อมเอาไว้บันทึกเกมนะครับ เวลาเราตายเราจะได้ไม่ต้องไปเกิดที่ไกลๆมาก อันนี้ก็จะเป็นที่ตากเนื้อของเรานะครับ เนื้อดิบนะครับ รอ รอให้มันสุก ถ้าเกิดเราเอาเนื้อใส่กระเป๋าไว้ซะนานน่ะ เนื้อมันจะดิบไว เอ้ย เนื้อมันจะเน่าไวนะครับ เพราะงั้นเราเอาตากไว้ดีกว่านะครับ เนื้อมันจะ เอ่อ เน่าช้านะครับ อันนี้ก็จะเป็นกระท่อมเล็กๆน้อยๆ อันนี้ก็จะเป็นไฟนะครับ เดี๋ยวก็อีกสักพักเดี๋ยวก็มอดแล้วนะครับ เดี๋ยวผมต้องไปหาฟืนเพิ่มนะ โอเค เดี๋ยวผมไปหาฟืนเพิ่มก่อน โอเคครับ ไปหาฟืนเพิ่ม เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวค่อยกลับมาบันทึกเกม เดี๋ยวหา หาเพิ่มก่อน อ่า เฮ้ย ไอ้ต้นนี้ที่ในบันทึกนี่หว่า ใช่ไหม ต้นเดียวกันน่ะ เฮ้ย ไม่ใช่ ใช่เปล่าวะ อ่า น่าจะใช่ เนี่ย น่าจะเป็นต้นนี้ โอเคครับ เก็บมา โอเค ได้ละ เก็บมาเรียบร้อย แล้วก็ตัดไม้เพิ่มหน่อย อ่า ตัดไม้ตรงไหนนะ เอาตัดตรงนู้นแล้วกัน ใกล้ๆหน่อย อ่า นี่ไง ผมมีไม้ตรงนี้แล้วนี่หว่า เก็บมา หนึ่ง สอง เดี๋ยวต้องใช้กี่อันนะ ผมลืมแล้ว <laughs> ลืมง่ายจังวะ ผมเป็นคนลืมง่ายหน่อย โทษที เอ่อ ใช้ไม้ ไม้ในการก่อฟืน ใช้ไม้ ไม้เล็กหกอัน ไม้ใหญ่แปดนะครับ เมื่อกี้เก็บมา ย้ายไม้ใหญ่มาสองแล้ว สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ขาดอีกอันหนึ่ง สูง อ่ะ อ่ะ เดี๋ยว เก็บมา เป็นแปด อ่ะ โอเค ได้ไม้แปดแล้ว แล้วก็หาไม้เล็ก ไม้เล็กเหรอ ไม้เล็กต้องตัดเพิ่มมั้ง โอเค ผมตัดต้นไม้เพิ่มก่อน อึ๊บ
Shit! Seriously?
ขวานหมด ไม่เป็นไร เรามีตัวช่วย อ่า นี่ โอเค เรียบร้อย อ่า ไม้เล็ก หนึ่ง สอง ใช้เท่าไหร่นะ เดี๋ยว ขอดูก่อน เอ่อ ไม้เล็ก หก เมื่อกี้เก็บมาสองแล้ว อ่า เดี๋ยว โอเค สาม อ่า ไม้เล็กเรามีประมาณเท่าไหร่นะ เดี๋ยวดูก่อน ตอนนี้มีไม้เล็กอยู่เจ็ดอัน อ่า โอเค ครบแล้วครับ เดี๋ยวถ้าเกิดไฟนี้มอด ผมก็จะจุดไฟได้เพิ่มอีก เพราะตอนนี้เรามีเชื้อเพลิงอยู่ด้วย อ่า ตรงไหนวะ เชื้อเพลิง อ่า จะมีเชื้อเพลิงอยู่สามอันนะครับ แล้วก็มีที่ปั่น ที่ปั่นไฟ พูดเป็นไอ้นี่เลย เครื่องจักรเลย โอเค ก็ประมาณนี้เนาะ ก็เดี๋ยวผมขอบันทึกเกมไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกัน อ่ะ เดี๋ยวบันทึกก่อน เดี๋ยวผมลืม โอเค บันทึกไว้ โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กันด้วยนะครับ แล้วก็เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปกันด้วยนะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ แล้วก็ฝากกดแชร์กันด้วยนะครับ สำหรับคนที่กดไลค์ก็ขอขอบ ขอขอบคุณมากเลยนะครับผม โอเคนะคะ ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ chapter ที่หนึ่ง จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ บันทึกอีกรอบดีกว่า อ่า บันทึกตรงนี้ โอเค ไปแล้ว ฝันดีครับทุกคน